Hello there สวัสดีจ้า เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็น mod ชื่อดังอีกหนึ่ง mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ mod QT แต่ว่า QT ในเวอร์ชันนี้แปลกตาไปนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นเวอร์ชัน Bad Luck หรือว่าเวอร์ชันโชคร้ายนั่นเองครับเออน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งในนี้จะมีทั้งหมด สาม ตัวละครให้เราได้เจอกันใน mod นี้เลยนะครับสำหรับตัวที่หนึ่งนะฮะจะเป็นตัว QT ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วส่วนตัวหุ่นกระป๋องคือตัว KB นะฮะแล้วก็เห็นตุ๊กตาที่น้องเขากอดอยู่ป่ะน่ารักน่ารักอ่ะนั่นชื่อว่าน้อง Lucky นะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับพลาดไม่ได้นะกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู mod Bad Luck QT กันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะไปเอาละถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับผมแล้วก็เราอยู่ใน week ของ Lucky นะฮะแล้วก็มี week ที่ล็อกอยู่ด้วยเอ้ยอันนี้อาจจะแบบเพลงลับนะมาเดี๋ยวไว้ไปดูกันอันนี้เราไปที่ week Lucky นะครับเล่นระดับ hard นะฮะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Meet Lucky เจอกับ Lucky นะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าชื่อ mod ว่า Bad Luck เอาอะ เออตอนนี้เธออยากจะทำอะไรจ้า Lucky เห <laughs> มือนเรียกหมาเลยนะโอ้ boyfriend สวัสดี
ปี๊บสวัสดีครับ คิดถึงจังเลย
โอ้เฮ้ยสวัสดีจ้ะ ฉันกำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าอยากจะทำอะไรต่อไป เธอรู้อะไรไหม Lucky เธอจำเขาได้หรือเปล่า boyfriend ไง
เงิบ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิอยากจะ rap battle กับเขาหรือเปล่าล่ะ
บุบสกระดุบจัดไปดิครับมาผมพร้อมเสมอ จัดไหม อืม ฉันไม่ยุ่งด้วยดีกว่า
<laughs>
Three, two, one, go!
Let's go เพลงแรก KB บอกว่าใจไม่ยุ่งนะ เอาว่ะ เรามาเจอกับน้อง QT กับ Lucky กันก่อน <laughs> น่ารัก กำลังมีไปแมวหายด้วย <laughs> อารมณ์เหมือน QT จับน้อง Lucky เหมือนเล่นตุ๊กตานะ เออ Yeah ออกแบบท่า QT น่ารักดี <laughs> มีการแบบเหมือนคุกเข่าเล่นตุ๊กตาอยู่ เพลงแนวน่ารักน่ารักนะเพลงแรก เออ ชาร์จลูกศรก็ทำได้ดีนะฮะ ค่อนข้างตรงกับจังหวะเพลงอยู่ เออ อารมณ์แบบเหมือนได้วอร์มมือนะ เพลงแรกไม่ยากมาก เอ้ย น่ารัก เลย แต่หน้าน้อง Lucky ดูไปดูมาก็แห่ดีนะ น้องๆว่าตัว Lucky มันเป็นตัวตุ๊กตาอะไรครับ พี่ยังดูไม่ออกเลย <laughs> ตัวอะไรวะ จะกระต่ายก็ไม่ใช่กระรอกก็ไม่ใช่ <laughs> ตัวอะไรวะ วู้นี่มันสนุกสุดยอดเลยนะ ใช่ไหมล่ะ Lucky
วิ
นะเรามาลุยกันเพลงต่อไปเลยไหม
บูบจัดไปดิครับมาเพลงสองจัดไป
อืม เดี๋ยวเพลงนี้ฉันร่วมด้วยดีกว่า แต่ว่าก็ยังเหมือนไม่ค่อยนับนะ
Three, two, one, go!
<laughs> อาจจะมาร่วมนิดๆนะ เจ้าตัว KB เอาว่ะ มา ที่ไอคอนเนี่ยเป็นสามตัวด้วย <laughs> ก็ยังไม่ยากมากนะ ชิวๆอยู่ อืม เข้ามา จัดมา เอ้ย เอ้ย สนุกดี <laughs> ตลกน้อง Lucky เหมือนโดน KB กำลังกดหัวเลย อ๋อ อารมณ์แบบรอบนี้ KB เป็นคนควบคุมตัว Lucky ใช่ไหม ตาที่แล้วแอนิเมชันจะเป็นแบบ QT ควบคุม Lucky ไง อ๋อ สลับกันเน่ <laughs> ตอนนี้ QT ควบคุมแล้วนะ เออ เพิ่งสังเกต ก็ว่านะที่เนื้อเรื่อง KB บอกว่าเดี๋ยวรอบนี้จะมีส่วนร่วมด้วยหน่อย <laughs> ปีปีปีโปโปเปเป Yeah. Come on. เอ้ย ชิวๆดีนะเพลง ชอบชอบชอบ มาลุยต่อ เอ้ย นี่มันสุดยอดไปเลยนะ ฉันลืมไปหมดแล้วเนี่ยว่ามันเคยสนุกขนาดนี้มาก่อน
บ๊อบบ๊อบสกาดูแน่นอนครับไงใครมาเล่นกับผมเนี่ยเพลิดเพลินกันทุกคนแหละ
เออ คราวนี้ฉันขอเล่นเจ้าตุ๊กตานั่นบ้างนะ หืม
เออได้สิแน่นอนเอาไปเลย
Three, two, one, go!
คราวนี้เป็นตาของ KB นะฮะ ทั้งเพลงน่าจะเป็น KB กับตัว Lucky นะฮะ <laughs> เอ้ย น่ารัก น่ารัก เออ เอ้ย ยากอยู่นะเมื่อกี้ เออ สังเกตฟันของ KB เปลี่ยนสีด้วยนะ <laughs> เปลี่ยนสีตามลูกศร ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลย มา yeah เอ้ยให้กลิ่นอายของเพลงของ QT Mod Original นะฮะ ดูดิ เอ้ยจำเพลงนี้ได้นะ <laughs> แล้วดูหน้าน้อง QT เอ้ยมีเปลี่ยนแอนิเมชันอย่างนี้ด้วย น่ารัก <laughs> จะว่าน่ารักดีไหมดูบีบตุ๊กตา เอ้ย เวลา KB เอาจริงทีไร QT จะหมดลมหายใจเอา <laughs> ฉากสวยดีเฮ มา สงสารน้องลักกี้ <laughs> น้องยิ้มด้วยนะน่ารักว่ะ เอ้ยเฮ้ยสั่นใหญ่เลยว่ะเจ้าเข้า ลักกี้ก่อน บีบ The Lucky Week ได้ achievement ด้วยนะเมื่อกี้เอ้ยมันปลดล็อกอันนี้ด้วยนะ มีเพลงหนึ่งเหรอไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
อะเดะอย่างวะบีบเอ่อที่นี่ที่ไหนครับเกิดอะไรขึ้น Hello there สวัสดีจ้า
<laughs> ทำเสียงอย่างนี้ถูกปะวะ
เออสวัสดีครับ พี่ป๊อปสกูปเออทำไมลักกี้น่ากลัวจังเลยครับ
Three, two, one, go!
เสียงมันหลอนๆนะพี่ก็เลยพากให้มันดูน่ากลัวหน่อย เฮ้ยทำดีนะเนี่ย น้องเขาขยับเองได้ทุกคน หลอนไปไหน มีวิญญาณร้ายสิงอยู่นี่เอง มา เออ เอ้ย เพลงดูน่ารักดีนะ เดี๋ยวต้องแอบโหดแน่เลย เอ้ย ทำเสียงเพลงดีนะแนะนำให้ใส่หูฟังฟังนะฮะ จะสัมผัสได้ถึงความ เล่นทำนองที่ดีเลย เอ้ยมาแล้ว เอาว่ะ ตั้งสติ ตั้งสตินะ มา เลย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย วู้ได้อยู่ ได้อยู่ อารมณ์แบบเหมือนหลุดเข้ามาในโลกของน้องเขานะ girlfriend ไม่ได้มาด้วยไง ทำลูกศรได้ดีนะ กดสนุกดี เออ เกือบพลาดนะ <laughs> โอ้ พลาดจนได้ เสียดายจังเมื่อกี้ นิ้วตกคีย์บอร์ด เออ มา เข้ามา ดูดูไปน้องเขาก็แอบหลอนนะเนี่ย จะน่ารักหรือหลอนดีทุกคน <laughs> ขอความเห็นน้องๆหน่อย น้องๆรู้สึกยังไง เอาสักตัวที่บ้านไหมครับ <laughs> เอ้ย เอานะ น่าจะจบลงแล้วป่ะ แต่เพลงเหลืออีกตั้งยี่สิบวิเนี่ย ดูข้างหลังสิ มีรูปวาดด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก หายดื้อๆอย่างนี้เลย What ได้ achievement ด้วยนะ Bye bye boyfriend Be the void เอาว่ะ เอาชนะความว่างเปล่า เอ้ย ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะ เจ๋งอ่ะ ใน free play มีเพลงอะไรปะ ขอเข้ามาเช็คหน่อย มีทั้งหมดห้าเพลงนะครับ เอาว่ะ เอ๊ะ มันห้าเพลงเหรอ เหมือนเราเล่นไปแค่สี่เพลง อาลักกี้ บีมาจากไหน ไปดูกัน เพลงลับเหรอ เกือบไม่ได้เล่น
Three, two, one, go!
เออ เอาอ่ะ อ๋อ เพลงนี้ไง อารมณ์แบบเหมือนเพลง original ไง เออ มาตบท้ายด้วยเพลง original กันเลยแล้วกัน วู้ มา มันๆไป เอ้ย เอาอ่ะ เย้ ดีนะไม่มีแบบฟันเฟืองมาให้เรา <laughs> ต้องหลบเหมือน mod original ถ้าใครยังไม่เคยดู original แนะนำให้ดูนะ สนุกเลย เออ เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเผื่อไว้นะฮะ เผื่อใครอยากหาดู มา แต่ถ้าให้เทียบนี่แบบ mod original นี่ยากกว่าประมาณสิบเท่าได้ <laughs> โดยเฉพาะเพลงลับของเขาโหดจริง อันนี้ก็แบบเหมือนสนุกสนุกไปนะฮะ แบบน่ารักน่ารัก เป็น fan mod มา แต่เพลงนี้นานหน่อยนะ เพลินๆไป โห เร็วอะ จะกดไม่ทันเอา โอ้ย ตอนมันรัวๆแจ็คโน้ตมามันเร็วเกินอะนิ้วไปไม่ไหว เอ้ย เอาอะ โอ้โห โหดจัด ตั้งสตินะทุกคน เนี่ยแจ็คโน้ตโหดไหม มา เออ <laughs> เออ ถ้ามาแบบเมื่อกี้ยังพอไหวนะ แจ็คโน้ตรัวๆไม่ไหว เขาบอก เฮ้ย รัวๆเมื่อกี้ยากอยู่ โอ้โห เอ้ย มันมันไปนะอันนี้ เพลินมากอันนี้ <laughs> มอดเพลงยาวนะ แล้วสนุกดี คราวนี้มาเป็นโน้ตคู่นะครับ รวมมาแล้ว มา Come on โอ้อันนี้ยาก <laughs> ชอบดูน้อง Lucky ที่โดนถูไปกับพื้น น่าสงสาร แต่ตอนนี้เริ่มสงสารนิ้วตัวเองอะเริ่มปวด เออ yeah เหลือสิบวิสุดท้ายนะฮะ อ่าจบได้สวยนะ ชอบชอบอ้าว ได้ achievement อีกอันหนึ่งฮะ How to get QT to hate you ทำยังไงให้ QT เกลียดคุณนะ achievement อะไรวะ <laughs> เอ้ย น่ารัก เรามาดูรางวัลกันนะฮะ ว่าเราได้รางวัลอะไรไปบ้างนะ นี่ มีทั้งหมดสามรางวัลนะ เอาอ่ะ ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mod Bad Luck QT นะฮะเป็น fan mod นะครับ ซึ่งได้ทำการขออนุญาตเจ้าของ mod QT หลักเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ มีทั้งหมด ห้า เพลงนะ เล่นกันเพลินๆไปเลย ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ